หาเมื่อเรารู้วิธีการแก้ไขปัญหา ทีนี้เรามันจะมีอุบายเป็นเครื่องออกแล้ว พอเวลามีอุบายเป็นเครื่องออกความทุกข์จะน้อยลง อย่างเนี้ยวิธีการพอเวลาเรารู้แล้วว่าเป็นเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มหาข้อมูลว่าที่ไหนจะสามารถเยียวยารักษาใช้ระยะเวลาในการกี่วันต้องไปตรวจสอบแก้ไขอะไรยังไงไปตรงไหนได้ระยะเวลากี่โมงกี่นาทีกี่วันก็รีบเข้าไปหาข้อมูลเมื่อเรามีชุดข้อมูลความปลอดภัยจะมากขึ้นแล้วแต่ทีนี้ความเศร้าความเสียใจมันจะไปไหมไม่ไปวิธีการคืออะไรเราต้องรู้ตัวในขณะนี้ว่าเรากำลังเกิดความทุกข์เมื่อเรารู้ตัวเอาสติกลับมาตั้งอยู่กับกายด้วยการพยายามทิ้งอารมณ์เช่นเอาสติมารู้อยู่กับลมหายใจก่อนเอาสติมารู้อยู่กับพุทโธก็ได้แต่ปัญหา คนวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ได้ฝึกหลักธรรมตัวนี้ไงพอเวลาไม่ฝึกปุ๊บไปความทุกข์เข้าเนี่ยเข้าจู่โจมปุ๊บมันก็แก้ไขปัญหาไม่ได้มันก็ร้องแร่แหกกระเชิงวิ่งกระวนกระวาย ดังนั้นการทำใจยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องง่ายที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในขณะนั้นแต่เป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับคนที่ไม่คิดจะยอมรับอะไรเลยมันยากเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีองค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหาความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเขาในเวลานี้ สุดท้ายแล้วถ้าจะให้อาจารย์แนะนำมันแนะนำยากเหมือนกันนะเพราะมันต้องเกิดจากการฝึกตั้งแต่เริ่มต้นน่ะคือถ้าเราไม่ฝึกเลยเวลาความทุกข์มันเข้ามาหาเราเราทิ้งไม่ออกหรอกไม่ว่าจะเป็นเฉพาะในเรื่องของ HIV อย่างเดียวนะมันหมายถึงเรื่องอื่นๆด้วยถ้าเราไม่เคยฝึกอบฝนอบรมตัวเองมาเลยเนี่ยเราจะทิ้งความคิดที่เป็นความทุกข์ตัวเนี้ยไม่มีทางทิ้งออกมันกังวลกระวายดังนั้นตอนนี้วิธีการง่ายที่สุดคือ ให้พวกเราทุกคนเนี่ยกลับมาตั้งสติก่อนรู้ก่อนนะขณะเนี้ยมันกำลังเกิดเรื่องขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ตายยังมีสติสัมปชัญญะในการหาวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เบื้องต้นยอมรับตามความเป็นจริงหายใจเข้าลึกๆรับรู้อาการที่เกิดขึ้นแล้วไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยไอ้คนนี้มันเอาโรคภัยไข้เจ็บมันมามันทำอะไรมันทำอะไรอย่าเพิ่งไปคิดตอนนี้กลับมาคิดตัวเองก่อนว่าเราจะรักษาตัวเองยังไงจะต้องเดินหาใครก่อนเป็นคนแรกจะต้องไปโรงพยาบาลไหนจะต้องไปจุดไหนที่เป็นจุดที่จะสามารถดูแลไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ตรงนี้ได้ แค่นั้นเลยคือหาข้อมูลก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่าใครเป็นต้นเหตุใครไปได้กับใครมาไปเอากับใครมาแล้วทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ยังไม่ต้องไปขวนขวายแบบนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าชีวิตจะอยู่ต่อไปยังไงใครจะมาทำอันตรายแก่เราถ้าเรื่องนี้หลุดไปเราจะอับอายขายขี้หน้าขนาดไหนหยุดคิดเรื่องนี้ก่อนเพราะมันยังไม่เกิดขึ้นอย่ามัวแต่ไปกังวลถึงอนาคตอย่าไปโหยหาถึงอดีตที่จบไปแล้วว่ามันมาโรคภัยไข้เจ็บยังไงอยู่กับปัจจุบันขณะนี้ก่อนว่าเราต้องจัดการปัญหาจากโรคที่เกิดขึ้นในขณะนี้แล้วทำยังไงหาข้อมูลที่ถูกต้องหรือจะปรึกษาใครที่ไว้ใจได้หมอโรงพยาบาลเพื่อนพ่อแม่หรือใครก็ตามที่เรามั่นใจเราไว้ใจได้แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ทุกข์มากไปกว่าเดิมบางคนเนี่ยในฐานะของคนที่เป็นเด็กเยาวชนไปปรึกษาพ่อแม่กลับกลายเป็นว่าโดนพ่อแม่ซ้ำเติมหนักกว่าเดิมก็เลยเป็นเหตุอะไรรู้แล้วว่าถ้าไปปรึกษาพ่อแม่อันตรายเกิดขึ้นกับฉันแน่ฉันไม่ปรึกษาดีกว่าไปปรึกษาเพื่อนก็กลัวเพื่อนจะหลุดรั่วความไหลความลับตัวนี้ออกไปสุดท้ายไม่กล้าปรึกษาใครเลยก็เลยตัดสินใจด้วยตัวเองบางคนก็ตัดสินใจด้วยการทำลายชีวิตตัวเองให้ตายไปก็มีบางคนตัดสินใจด้วยการไปทำผิดพลาดบางอย่างก็มีด้วยการปล่อยปละละเลยเลยไม่สนใจแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มันมีภาวะที่เรียกว่าอะไรนะ ที่เด็กเยาวชนเรารุ่นนี้ชอบเป็นอย่างโรคซึมเศร้าก็เป็นอีกอันหนึ่งเลยนะไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใดอ่ะสภาวะคือไม่ยินดีจะตายก็ตายจะเป็นก็เป็นนั่นกลัวไปแพร่คนอื่นต่อไปเลยแล้วกันมันมีความโกรธไงบางคนมันมีความโกรธไปที่ตั้งไปทำอะไรมามันก็เอาตัวเองเนี่ยไปเป็นตัวแพร่เชื้อก็มีอย่างเงี้ยมันเกิดการทำความผิดความพลาดเกิดขึ้นไหลไปหลายๆอย่างก็มีหลายอย่างในบริบทแบบนี้เพราะการตัดสินใจผิดดังนั้นก่อนอันดับแรกอยู่กับปัจจุบันและเข้าถึงข้อมูลความรู้ให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยจะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและเบื้องต้นได้ตั้งสติก่อนอันดับแรก
ตั้งสติก่อนสถานนะครับ
ครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์ได้พูดเลยนะครับว่าเราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเนาะเพราะอย่างชุดตรวจที่เราได้ทำการส่งไปแต่ละบ้านเนี่ยมันจะเป็นชุดตรวจที่เพียงแค่ใช้คำว่าคัดกรอง
ใช่เบื้องต้นเท่านั้นครับเป็นเรียกว่า HIV self test ครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยทางโครงการเรานะครับก็มีเว็บไซต์ด้วยครับชื่อว่า standbyu.info ครับหากท่านใดเนี่ยอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆหรือรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยทางโครงการเราก็มีเว็บไซต์ท่านสามารถก็ไปเข้าเยี่ยมที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็ในผลตรวจของชุดกรองชุดคัดกรองนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามันขึ้นเป็นบวกเนี่ยนั่นไม่ได้แปลว่าท่านเป็น 100% นะครับท่านจะต้องกลับมาตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลเนี่ย 2-3 ครั้งอีกรอบหนึ่งเพื่อ make sure ว่าโอเคท่านเป็นแล้วก็หาหนทางในการรักษาต่อไปครับ
ใช่ครับ เอาละครับมีท่านใดในห้องอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีไหม ดังๆหน่อยเนาะไม่ค่อยได้ยิน
ฮัลโหลค่ะ
จ้ะ
มีคนฝากคำถามมาค่ะไม่น่าถามจริงค่ะเขาถามว่า ตอนนี้แฟนมีผลเลือดเป็นบวกค่ะแล้วตอนนี้เขายังไม่กล้าตรวจของตัวเองเลยตรวจมาเป็นจะทำยังไงต่อไปอาจารย์พอจะมีคำแนะนำไหมคะ
แฟนเป็นผล